ที่คุณบอกว่าคดีอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เพราะที่ผ่านมาจนถึงวันนี้1
เท่าที่ผมฟังมาเนี่ย
เดือนเนี่ยมันคืออุบัติเหตุ
เท่าที่ผมฟังมานะเขาต้องเอาเป็นว่าคดีนี้จะทำให้สตชเนี่ย เกิดความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนอีกครั้ง
ค่ะ
เขาบอกว่าอีกหนึ่งคลิปที่ยังไม่เคยมีคนเห็นเลยคือคลิปที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.
ผมเห็นแล้วครับทุกคลิป
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนกับที่เราดูใน TikTok กันนะ
ค่ะ
ก็
เขาบอกไอ้นั่นจะชัดมาก
คืออย่าลืม นั้นกฟผ.เนี่ยตำรวจเดิมทีเนี่ยเขาได้จากกฟผ.ในส่วนของฝั่งตรงข้ามกฟผ.ผมได้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งท่าเรือพิบูลพัฒน์
ค่ะ
ระหว่างระดับความเร็วเรือเนี่ยไม่เคยหยุดเลยนะแบบตรงเดียวแล้วก็รัก
เร็วเลย
อืม
ษา timing รักษาความเร็ว แล้วก็ไม่มีอะไรสะดุด ไม่มีอะไรสะดุดพอมองฝั่งตรงข้ามเนี่ยสมมุติถ้ามีอะไรตกเนี่ย จะต้องมีแสงไฟที่หายวูบหนึ่งไปตรงหลังเรือแต่แสงไฟที่ผมเห็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ stable ตลอด
ไม่ได้มีวูบวาบหายไปเลย
แล้วซึ่งคำนี้ผมได้ให้การไปเรียบร้อยแล้วว่าผม ฟันธงว่าไม่ใช่
ว่าไม่ใช่ที่ตอนตก
ที่จุดตก
แล้ววันนี้มันมี
เพราะคนที่รู้ดีที่สุดคือ5คนถูกป่ะ
อืม
แต่คน5คนจะพูดตรงกันหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่ง
เขาจะพูดหรือเปล่า
คุณเต้ค่ะแล้วข้อมูลที่นาซาที่คุณเต้ไปขอเป็นยังไงบ้างตอนนี้ความคืบหน้า
ผมขอไปที่บริษัท Google Pro
อ่า
แล้วเขาไม่ตอบกลับมาเขาไม่ตอบกลับมา
เขาให้เธอไหม <laughs> อีบ้า
เขาไม่ตอบกลับมา
แล้วไปขอทำไม
เขาไม่ขอเขาไม่ให้เหรอหรือเขาเงียบ
ไม่ใช่คือบริษัทเอกชนเขาขายอยู่แล้วแต่ NASA เนี่ยผมไปเช็คมาว่าข้อมูลเขาถ่ายในระดับสูงแล้วก็ Google Pro เนี่ยเขาก็ได้สัมปทานของดาวเทียมหลายดวงแต่ตอนนี้ผมก็ให้น้องชายที่จบจากมิชิแกนเป็นด็อกเตอร์จากมิชิแกนเนี่ยเป็นคนประสานงานบริษัทที่ดูแลดาวเทียม QuickBird กับ Worldview
แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา
ที่สามารถที่ส่องถึงพื้นดินโลกได้ประมาณ
เราได้ไหมคะ
80 เซนติเมตร
หรอ
แต่เขาขายข้อมูลในกรณีที่ถ้าเขาสาดมาทวีปเอเชียอย่างเงี้ยเขาสาดมาประมาณ2ชั่วโมงเขาเก็บภาพได้นะ
แต่ก็ไม่อาจจะไม่ได้ศาสตร์ก็ได้ไง
แต่อาจจะแพงอ่ะ
พอเถอะ
อาจจะแพง
เออ
เต้เต้ทำไปทำไมจะหาเสียงเหรอเขาจะเลือกตั้งกันใหม่เหรอ
ไม่ได้หาเสียงผม
หาคะแนน
คือการเป็นพรรคการเมืองเนี่ย ต้องทำทุกอย่างให้ประชาชน
โอ้ย
ศรัทธา
นู่นข้าวของแพงทำไมไม่ไปช่วยเขา
ผมก็ด่ารัฐบาลไปแล้วนี่ ด่าไม่รู้จะด่ายังไงแล้วคือตอนนี้ผมไม่ด่ารัฐบาลแล้วเพราะว่าด่าไปเขาก็แก้ปัญหาไม่ได้รอผมเป็นรัฐบาลแทนเท่านั้น
อ่ะพอ อ๋อเหรอก็อย่างนั้นเลยจริงๆก็บอกว่าอีกอย่างหนึ่งเต้เต้เห็นตามหากันจังเลยไอ้ผ้าลูกไม้สีขาวเนี่ย
เออที่มัดเอวอะค่ะผ้าสีขาวอะ
อ๋อคือมันใกล้กับไอ้แผลที่ขาขวาไง
ค่ะ
มันน่าจะได้เจอหนึ่งถ้าเจอปุ๊บหนึ่งคราบเลือดสอง
คราบเลือดอะไรต่าง
DNA
อาจจะเจอแต่นี่มันเดือนหนึ่งแล้วนะเต้เต้
ใช่ ผมก็ว่ามันไม่อยู่ในน้ำก็ต้องอยู่ในกองขยะ
ๆพอหนูเห็นภาพคุณเต้เต้ไปคุ้ยขยะเลย
ก็มันก็ สันนิษฐานไว้อะว่ามันน่าจะเจออะไรดีๆอะ
ที่ทำไปทั้งหมด
คือผมเนี่ยเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำนะพี่มดดำ คือโจทย์ข้อนี้ถ้าผมทำไม่สำเร็จเนี่ยผมก็จะนอนไม่หลับ
อืม
ผมก็จะย้ำคิดย้ำทำจนกว่าจะชนะให้ได้
เพราะคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์
ถูกต้อง มันเหมือนผมเรียนนีโอฟิสิกส์อะ โจทย์ข้อนี้ต้องทำให้ได้
แล้วจะไปทำให้ได้ยังไงอีบ้าตำรวจทั้งประเทศเขายังหาคำตอบไม่ได้เลยเต้เต้
เอาก็เราก็ช่วยเขาอีกแรงไง
โอ้ โหตายแล้ว
แต่ตอนนี้ผมพักไง
อ๋อตอนนี้พักทำไมอยู่ดีวันนี้เต้เต้บอกหยุดก่อนไม่เอา
พักอยู่
เออ
แล้ว
ไม่ใช่ไม่เอาแล้วเหนื่อย
ทำไม
แม่ง เขาเรียกว่ามีคนวางตะปูเรือใบระหว่างทางในการหาข้อมูล
ยังไง
ทำยังไงอะคะยังไงคะคุณเต้
ขนาดนั้นเลยเหรอเต้เต้
ก็อยากรู้อ่ะ
เดี๋ยวก็สกัดนู่นสกัดนี่รำคาญไง
เป็นยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังสิ
ขอเล่าหนึ่งเหตุการณ์ในการสกัด
ฮะ สกัดอ้าวอยู่ดีอ้าวดำเนินคดีกูอีกแล้ว
อ๋อ
จะหาเรื่องกูไปถึงไหนนี่กำลังทำงานอยู่
อืม
ถูกป่ะ ไอ้ที่ทำมาผ่านมาเนี่ย ดำเนินคดีผมยังไม่พออีกเหรอ ถูกป่ะ
พอดีกว่า
คือผมก็ได้โอกาสเลย ขอเบรกก่อน
เบรกก่อน
แต่ไอ้เรื่องที่ใครจะมาขู่ผม
เขาบอกคุณหน้าแตกเพราะคุณหน้าแตกหรือเปล่าคุณถึงหยุดแล้วไม่เอาแล้ว
ยาก
เพราะคลิปที่คุณออกมาแถลงข่าวคุณหน้าแตกหรือเปล่า
ไม่ใช่ถ้าผมหน้าแตกผมจะส่งพนักงานสอบสวนทำไมแล้วก็ให้การ พนักงานสอบสวนทำไม
เต้ยังมั่นใจกับคลิปนั้นอยู่นะทั้งที่สังคมเขาพูดแล้วมันเป็นขอนไม้เนี่ย
คือผมเนี่ย เรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเราเชื่อและศรัทธาในสิ่ง
ในเต้เล่านิทานให้ฉัน
อ่ะเล่านิทานให้ฟังหน่อยได้ไหม
ที่เราเห็นเนี่ย
อืม
แล้วถ้าว่าวันหนึ่งมันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย ทุกคนก็จะยอมรับมันเองเมื่อเวลาผ่านไป
ไหนเต้เต้ลองเล่านิทานในแบบฉบับ1 เดือนที่เต้เต้อยู่กับคดีนี้มาหน่อยสิ
ก็เห็นอะไรหลายอย่างเยอะแยะ
เช่น
คือเอาง่ายๆเนี่ยคือตอนแรกๆเนี่ยหาคลิปยากมากนะส่วนราชการก็แทบไม่ให้ความร่วมมือ ก็ต้องใช้ connection หลายอย่างด้วยกัน ในการที่จะทำให้ได้หลักฐานข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นกับคนที่ให้ข้อมูลว่าเราปกป้องเขาได้โดยเฉพาะเอกชนอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ผมก็บอกว่าสมมุติถ้าใครมาขู่พี่ก็บอกผมแล้วกันแต่ผมส่งคนมาให้
แล้วเรื่องนี้เต้เต้คิดว่าเป็นอุบัติเหตุไหม
ยังเหมือนเดิมฮะเป็นไปตามพยานหลักฐานตามข้อสันนิษฐานถ้าผมสันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุถ้าเป็นอุบัติเหตุนะหนึ่งน้องแตงโมสภาพศพปกติเหมือนคนจมน้ำ สอง ในระหว่างเกิดเหตุมีคนโยนชูชีพไปให้มีคนโยนนู่นโยนนี่ไปให้แล้วมีคนโดดน้ำไปช่วย
ไม่ตาย
เหมือนหมาตกน้ำอ่ะคนยังต้องไปช่วยเลยนะเลี้ยวเรือกลับเลย
อืม
เออจริง
ทันที พี่มดดำหมาตกน้ำช่วยไหม
คนยังช่วยเลยเออจริงเออเต้พูดถูกว่ะ
ช่วย
จริง
ถ้าสมมติหมาตกน้ำเรายังไปช่วยหมาเลย
ใช่เราสงสารหมาจะตายเราเลี้ยงหมามากับมืออันนี้คนนะ
ทำไมไม่ไปช่วย
ใช่หรือเมากันหมดเอ้ยไม่ใช่เมาแค่คนเดียว
เอ๊ะเต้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 เออเอาเต้าเออ
เมาแค่คนเดียว เมาแค่คนเดียว
เต้ เต้ทัวร์ล่ะทัวร์ล่ะทัวร์ล่ะเต้
ฮะ
ทัวร์ลงล่ะ
ทัวร์ไหน
รถทัวร์ไงเธอ
เดี๋ยวทัวร์จะลง
เอ้าก็มันเรื่องจริงอะก็บอกว่าเมาคนเดียวเนี่ยก็ตามหลักฐานที่ น้ำในลูกตาเนี่ยของน้องแตงโม
มีเมาอยู่คนเดียว
ก็เมาอยู่คนเดียวอ่ะ
93มิลลิกรัมใช่ไหม
ใช่
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้ซี